ท่านระโยขาวจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาพูดกันถึงลักษณะของสุภกรรมฐานเ <c oughs> มื่อวันก่อนได้นำเอาวิธีที่องค์สมเด็จพระิธิตมานบรมศาสดาทรงทรมานพระซึ่งมีความรักในนางสิฎิมาเป็นเหตุ <c oughs> สมเด็จพระบรมมลกยูเช่ยจ,จึงได้หาทางแก้ความรักของพระรูปนั้นที่มีความรักในนางสิริมาเอามาเป็นเครื่องแก้โดยนางสิริมาก็ตายพอดีแล้วองค์สมเด็จพระชินส,สีก็พาพระไปดูไปดูศพนางสิริมาเรื่องที่ผ่านมาแล้วเมื่อวันนี้ สำหรับวันนี้ก็จะไม่ขอพูดซ้ำฉะนั้นแนวปฏิบัติในการเจริญสุปกรรมฐานก็ขอทุกท่านจงยึดแนวน,นั้นเป็นสำคัญแต่ว่าสำหรับวันนี้ก็จะขอพูดถึงลักษณะข้อสุปกรรมฐานสิบอย่างคือสุปกรรมฐานนี่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงจัดไว้ในมหาใน มีสุติมรักมีอยู่สิบอย่างด้วยกันที่พระพุทธโคสาจารย์ท่านรจนาไว้สำหรับพระพุทธโคสาจารย์เนี่ยผมยอมรับนับถือในท่านกลเ,เชื่อว,ว่าท่านเป็นพระอรหันต์ปริสัมมิทายานเรื่องพระอรหันต์นี่จะเขียนผิดนี่ผมว่าไม่มี <c oughs> แต่มีบางคนเขาบอกว่านี่เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าไม่ได้เขียนไว้ เป็นพระอาหารหันต์เขียนไว้หรือว่าเป็นคนอื่นเขียนไว้ก็เป็นเรื่องของใครก็ช่างถ้าเขียนตามแนวที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนเป็นใช้ได้ <c oughs> ถ้าอธิบายราละเอียดอย่างนี้ว่าสุั้นมีอยู่สิบอย่างคือหนึ่งอุทุมาอาสุขโอทุมาตะกะอสุปคือร่างกายของคน คนก็ดีสัใส่ก,ก็ดีที่ตายไปแล้วนับตั้งแต่วันตายไปเป็นต้นเมื่อตายไปแล้วถึงเป็นต้นไปมีร่างกายขึ้นบวมพองไปด้ดิลมที่เรียกกันว่าผีตายขึ้นอืดน,นั่นเองนี่ลักษณะอย่างนี้ให้พิจารณาหาความจรงิงว่าศพประเภทนี้สภาพของร่างกายประเภทนี้มันสวยหรือไม่สวย นี่เรามาแก้สวยกันสองวินีรกะอาสุขเป็นร่างกายที่มีสีเขียวสีแดงสีขาวคละและคนปนกันไปคือส่วนที่มีสีแดงในที่มีเนื้อมากๆในที่ไหนเนื้อมากที่นั่นมีสีแดงที่มีทีสีขาวก็เพราะในที่นั้นมีน้ำมาก มีน้ำเหลืองมากที่ไหนมีน้ำเหลืองน้ำหนองมากที่นั้นเป็นสีขาวที่มีสีเขียวก็เพราะว่ามีผ้าสีเขียวเขาบคลุมไว้ไอ้สีผ้ามันตกที่ตรงนั้นมันจะมีสีเขียวท่านยังเรียกว่าวินีละกะแปลว่ามีสีเขียวความจริงที่เขาผ้าคลุมถ้าผ้าเขียวมันมากสีเขียวมันก็มาก เลยเป็นสีเขียวไป 3. มมีปุพผะกาศพเป็นซากศพที่มีน้ำเหลืองไหลอยู่เป็นปกติเหลืองและน้ำเหลืองไหลซึมหรือไหลมากก็ตามบางคนไม่ซึมที่มันไหลมากวิธีพิจารณาศพนี่ท่านบอกว่าถ้าเราจะพิจารณาซากศพต้องรู้จักวิธียืน อย่ายืนใต้ลมมันเหม็นทนไม่ไหวจงยืนเหนือลมในยืนเหนือลมนะมันไม่เหม็นเรื่องการพิจรารณาถ้าอย่าบอกว่ายืนใต้ลมมันเหม็นดีทนได้ก็นิมนไม่ได้ว่าอะไรดีไม่ดีความเหม็นความสกปรกของซากศพมันเข้าไปซึมอยู่ในร่างกาย มันก็จะเกิดอาการอย่างใดอย่างหนึ่งให้เกิดเป็นโรคขึ้นมาได้ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจจะได้ทรงแนะนําว่าเวลายืนนะอย่ายืนใต้ลมมันเหม็นจัดแล่วก็อย่ายืนเหนือลมเยะเกินไปยืนข้างขวางหน่อยหน่อยนะดีนิดนิดถ้ายืนเหนือลมเกินไปบางทีเอกลิ่นเหนม็นมันหวนกลับมันได้เหมือนกันเอายืนข้องขวางนิดนิดหนึ่งชิ้นเฉียงเสักหน่อยหนึ่ง ที่สามที่เรียกว่าวิปุภกะสสุปเป็นซากศพที่มีน้ำเหลืองไหลอยู่ตามปกตินี่ซ้ำกันไปเวลาฟังไปแล้วก็นึกตามไปด้วยที่รับว่ามันสวยไหมร่างกายของคนที่มีสภาพแบบนี้ของสิ่งนี้มันอยู่ข้างในฟังกันมาแล้วที่องค์สมเด็จพระจอมไตรยสอน ในสมัยที่นางศดีมาตายเนี่ยฟังกันแล้วก็วิิจัยไปด้วยนึกไปด้วย <c oughs> สี่ท่านเรียกว่าชินตะกว่าวิชิตกะกาสุคือ,อสร้างศพที่มีร่างกายขาดเป็นท่อนเป็นตอนในถ้ำกลางพูดกันง,ง่ายๆก็หมายว่ากายร่างกายมันขาดเป็นท่อนไปแล้วขายกลางสวยไหมสวยหนระือไม่สวย ห้าวิขายยตกาอสุปร่างกายของซากศพที่ถูกสัตว์ยื้อแย่งกกินกน,นี่ก็ลองนึกถึงสภาพที่พูดมาเนี่ยนึกถึงสภาพไปตามนี้ถ้าเราไม่เห็นศพนึกถึงภาพศพว่าสภาพที่มันปรากฏอย่างนี้มันเป็นของน่ารักหรือเปล่านี่หวิหิตกาสุป เป็นซากศพที่ถูกทอดทิ้งไว้จนส่วนต่างๆก็จะกระจายมือไปทางแขนไปทางขาไปทางหัวไปทางกระจายไปแบบนี้สวยไหมสวยหรือไม่สวยเจ็ดหาตะกะหาตะวิกะขิตะกะอสุบยากจัง คือสร้างศพที่สับฟันที่ถูกสับฟันเป็นท่อนน้อยและท่อนใหญ่แปดลูหิตกะ,กะอสุปคือสร้างศพที่เลือดไหลออกเป็นปกติเก้าปูรุวะกะอสุปคือสร้างศพที่เต็มไปด้วยตัวหนอนคลักตัวหนอนคลักสิบอธิกกะอสุป คือซากศพที่มีแต่กระดูกนี่การพิจารณาอย่างนี้ให้พิจารณาเทียบกับกายของเราและก็กายของบุคคลอื่นที่เรารักที่เราเห็นเมื่อสวยก็มีความรู้สึกว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันมีอยู่ที่ไหนมันมีอยู่ในกายของเราหรือเปล่าปก,ปกติมันก็มีอยู่ในกายของเรา ในเมื่อมันมีอยู่ในกายของเราอะไรมันจะดีบ้างมันก็ไม่มีอะไรจะดีก็หมดเรื่องกันไปวิธีพิจารณาก็ดูตัวอย่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสรงสอนผลจะไม่อธิบายอะไรมากแต่คืออธิบายมันก็ซ้ํากันแต่คราวนี้เราก็มาพิจารณากันนักปฏิบัตินักปฏิบัต,กบติก็ต้องปฏิบัติกันหลายๆแบบ ใช้ปัญญาด้วยช่วยกันคิดเพราะตามตำราท่านบอกว่าการเจริญสุภกรรมฐานนี่จิตจะเข้าอย่างดีแค่ปฐมฌานหรือว่าอยู่ในอุปจาระฌานท่านว่าอย่างนั้นแต่ว่าสำหรับผมผมคิดว่าไม่คิดอะผมมั่นใจ ว่าสุภกรรมฐานนี่ทำเป็นชาญสีได้ทุกอย่างอย่างนี้ก็จะขอท่านที่เป็นนักปราชญ์ทั้งหลายจงอย่าคิดว่าผมเป็นพระศาสดาสอนคนเสเองความจริงผมไม่ใช่พระพุทธเจ้าในเมื่อผมไม่ใช่พระพุทธเจ้าแล้ว เดี๋ยวท่านบอกว่าไม่ใช่พระพุทธเจ้าทำไมจะมาดัดแปลงว่าเป็นเป็นชาญสีได้มันทำได้ขอรับเขาทำกันอย่างนี้คือหนึ่ง <c oughs> การพิจารณาสุพตามแบบนี้เป็นอุปจาระสมาธิแน่ <c oughs> เพราะว่าจิตไม่ทรงตัวการพิจารณาให้มันสรกสบศพ มันไม่สวยมันไม่สะอาดตรงนั้นตรงนี้ใช่รมคิดอย่างนี้เป็นอุปจาระสมาธิถ้าเราจะทำให้เป็นฌานเขาทำกันแบบนี้จะภาพประสบข,ขึ้นมาแทนที่จะพิจารณาเราก็ไม่พิจารณาเสียเไปเอาเป็นภาวนาแทนทำแบบกระสิน สมมติว่าภาพกระดูกมาปรากฏอธิกังปฏิโกลังเพืออธิอธิกา,าสุขแทนที่เราจะพิจารณาว่าอศาพนี้มันไม่สวยหรือว่าพิจารณามาแล้วในตอนตอน้นเห็นว่ามันไม่สวยสดงดงาม ในเมื่อมันไม่สวยไม่สดไม่งดมีงานพิจารณาไปพิจารณาไปไอ้ใจมันก็คิดว่าเออพิจารณานี่เหนื่อยจริงๆนะเอาตั้งอารมณ์ให้มันทรงตัวดีกว่านี่ความจริงเป็นการพิจารณาเป็นการดัดแปลงของนักปฏิบัติระกรรมฐานรุ่นเก่าๆท่านทำกันได้อย่างหลวงพ่อพลิงวันมากอกท่านทำอสุภกรรมกรรมฐานทัน้ง หมดเป็นเสินหมดได้เป็นชานสีหมดแล้วก็สามารถเตระมิตร,รูปอาศพขึ้นมารูปคลำได้แล้วมันมา,มา,มาปรากฏชัดได้นี่่านเก่งมากนี่การปฏิบัตินี่มันอยู่ที่ปัญญาไม่ใช่ไว้ใช้แต่สัญญาจริงๆถ้าจะทำเป็นชานก็ตั้งกระดูกขึ้นแล้วตั้งศพอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาเป็นภาพ แทนที่เราจะพิจารณาหรือว่าพิจารณาไปแล้วหยุดพิจารณาเสียมาตั้งกฎภาวนากันเลยจับภาพไว้เฉยๆแล้วก็ภาวนาอย่างกระดูกก็พิจารณาว่าอาธิกังปฏิกลังอย่างข้อที่เก้าก็พิจารณาว่าปุรุวากะปุรุวากังอธิกลังปฏิกลังอย่างนี้เป็นต้นใช้คำภาวนาแทนจิตก็จะส่งตัว เมื่อจิตทรงตัวจิตเห็นภาพศพนั้นเป็นปกติสามารถจะคุมภาพศพนั้นได้ตลอดเวลานั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่นอนอยู่กินอยู่ทำอะไรอยู่นึกถึงภาพศพนั้นได้เป็นปกติอันนี้เรียกว่าอุกนิมิ i m i t เป็นต้นเบื้องต้นเ่ียเข้าถึงปฐมฌานอุก a า a ิมิต t นี่เขาเรียกว่าอุปจาระฌาน พอจิตเข้าถึงอุกหานิมิตแล้วแต่นี้ทำยังไงก็พิจารณาภาพนั้นไปเพ่งภาพนั้นไปภาวนาไปจิตใจขึ้นเป็นปฐมฌานพอจิตใจขึ้นเป็นปฐมฌานภาพนั้นเรื่องกลายสภาพแทนที่เป็นซ่าศสบสีเดิมเปลี่ยนสีใหม่กลายเป็นสีขาวขาวแล้วเป็นปบกายพลึกบังคับไปสูงได้ใหญ่ได้ต่ำได้เล็กได้ ยังไงก็ได้เหมือนกับที่ทำกสินล้วต่อไปไม่จิตตั้งมั่นกินจนกระทั่งอารมณ์ของเราร่างกายไม่ปรากฏลมให้ใจเข้า,ขาออกจิตทรงตัวเป็นเอกกตารมกับอมเบคาลมเพียงเท่านี้ปรากฏว่าภาพภาวะจิตของเราก็เข้าถึงฌานสี นี่ถ้าหากว่าเรามีวิธีปฏิบัติใช้วิธีฉลาดสักหน่อยทำจิตให้เข้าทิ้งฌานสี่แล้วก็ถอยหลังอารมณ์จิตนี้ลงมาอยู่สู่อุปจาระสมาธิอารมณ์จิตมันก็ตั้งมัน่นแล้วก็พิจารณาในอสุพกรรมฐานแต่ละจุดตามที่เราต้องการตามที่เราต้องการความเข้มแข็งของจิตมันก็เกิดขึ้น เมื่อจิตมีความเข้มแข็งปัญญามันก็เกิดปัญญาที่เกิดจริงๆมันมีความเหล็บลมันมันมีความแหลมคมมากเมื่อความแหลมคมเคยเกิดขึ้นอสุปสัญญาก็เกิดคําว่าอาสุปสัญญาเกิดก็หมายความมันเกิดขึ้นเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันสุกปรกไปหมดไม่เฉพาะคน เห็นคนแต่งตัวสวยเท่าไรสกรปรกหนักมากเท่านั้นพระแทนจะคิดว่านี่ร่างกายเขาสกรปรกแล้วกลับไปมองเห็นใจเขาสกรปรกด้วยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าใจของเขายังหนักไปราะอํานาาของกามกิเลสกามกิเลสหรือว่ากิเลสกาม <c oughs> คนนี้แต่งตัวสวยจัดกิเลสกามหนักจัด ใคร่การการแต่งตัวสวยจัดนะมันเป็นสภาพดึงดูดใจของคนตรงกันข้ามให้เข้ามาสนใจในร่างกายของตัวการที่ต้องการให้เขามาสนใจในร่างกายของตัวก็เพราะอำนาจของการเป็นสำคัญมีความใคร่ในการเป็นอารมณ์ ในเมื่อเขาผู้นั้นเป็นผู้มีความคล้ายในกามเป็นอารมณ์แล้วชาเขาจะไปยังไงใจเขาดีไหมก็มีความคล้ายใจมันก็สปกปรกคือกิเลสมันเข้าไปพอกใจที่ว่าใจสปกปรกเพราะใจมันพอใจในความสปกปรกเพราะร่างกายของคนและร่างกายของสัตว์มันสปกปรก แต่ยังเอาใจเข้าไปดึงก็กายที่สกปรกเข้ามาเพื่อปรารถนาในการประคับประคองในการอยากจะอยู่ร่วมกันนี่เราแทนที่เราจะเห็นกายเขาสกปรกอย่างเดียวแเราก็เห็นใจเขาสกปรกด้วยเมื่อเห็นกายสกปรกและเห็นใจสปกปรกความสุขอิสเอียนนิพิทายานมันก็เกิด <c oughs> <c oughs> เกิดยังไงว่าเบื่อจริงๆว่าคนนี้ช่างโง,จง่จริงๆ ไปพอใจในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ในไ,ไปพอใจในสิ่งที่มันเป็นโทษในเมื่อเขาพอใจในสิ่งที่เป็นโทษและประโยชน์อะไรที่เราจะเข้าไปคบหาสมาคมคนที่พอใจในสิ่งที่เป็นโทษคือสิ่งที่เป็รนนียญจังหาความเที่ยงไม่ได้ทุกขั้งมันไม่มีการทรงตัวอนัตตามีการสลายตัวไปในที่สุด สิ่งที่สกปรกเห็นว่าเป็นของสะอาดคนประเภทนี้ไม่ใช่คนดีเราไม่ใช่คนดีเป็นคนอะไรเป็นคนง่อยเอือมันไม่ใช่ง่อยันบอกว่าเป็นคนบ้าบ้าในรูปหลงในรูปในรูปที่มันไม่สะอาดเห็นว่าสะอาดในรูปที่มันขอ้สอสกปรกเห็นว่าเป็นของสะอาดในรูปเปนในขอเที่ว่าไม่เที่ยงเห็นว่าไม่เที่ยงๆๆ ไอ้รูปตัวนี้มันไม่มีการทรงตัวแค่จิตไปเกาะมันก็เป็นทุกข์นี่ถ้าอารมณ์จิตเราของเราเข้าถึงชา้นสี่มีหลายท่านด้ยกันเย็นเลินอธิกังปฏิปุลังเห็นคนเดินไปเดินมาเป็นซากเป็นกระดูกไปหมดนี่มาติดตาติดใจแบบนี้ ถ้าถามว่าพิจารณาคนอืดอืดเน่าพองก็เหมือนกันเห็นกันแล้วมีสภาพเป็นอย่างนั้นอารมณ์มันติดใจอยู่อย่างนี้แล้วภาพจิตภาพนี้มิเกิดขึ้นเป็นอารมณ์แล้วความรักมันจะมีตรงไหนความพอใจมันจะมีตรงไหนเมื่อเกิดแต่ความรังเกียจนิพิทาย,ยานแปลว่าความเบื่อน,น่ายนางเกียจ ว่าตัวรังเกียจเกิดขึ้นเราก็หาจุดธรรมดาต่อไปถ้าถึงชานสี่แล้วไม่เป็นของง่าย <c oughs> ไม่มีอะไรยากผมพูดอย่างนี้ผมไม่กลัวใครที่ใยรกหาว่าผมเป็นพระพุทธเจ้าเสเองนี่ผมไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าผมไม่ได้ตัดสรู้เองแต่อาจารย์ท่านที่ทํากันได้มาท่านสอนกันมาแบบนี้ แต่สอนมาแบบนี้ผมไม่ใช่รับคําสอนแล้วก็ามาสอนท่านไม่ใช่อย่างนั้นผมไม่มีนิสัยอย่างนั้นนิสัยของผมเป็นคนอยากรู้อยากเห็นเป็นคนสนในสมัยเด็กๆกก็หาเป็นคนทะลึ่งไม่าะสนหรอกหีบหอของเขามีอยู่ภายในถ้าแก้วมาดูไม่ได้ผมไม่สบายใจตอนนี้ในเมื่อเวลาครูบาอาจารย์สอนผม เมื่อดันสอนแบบนี้ตำราเขียนไว้แบบนั้นผมก็ลองทำบ้างอย่าลืมนะผมพูดว่าลองทำบ้างในกรรมฐานที่สิบผมลองหมดในมหาปฏิปทานนสูตรผมก็ลองหมดอย่าลืมว่าผมบอกว่าผมลองลองพอเห็นลองพอรู้ไม่อย่างนั้นเราก็ไปนั่งเถียงเขาสิ ว่าตำราเขียนแบบนี้นี่อาจารย์สอนแบบนั้นอาจารย์ของเราน่าโกยจะผิดแต่เราก็ลืมคิดไปว่าความฉลาดของท่านมีอยู่เพราะว่าองค์สมเด็จพระบรมครูจริงๆก็ไม่เคยจำกัดไว้ตรงไหนนี่ถ้าเราใช้อารมณ์คิดถูกจิตจะเข้าถึงปฐมฌา,านมันก็ยังไม่ได้เลย <c oughs> ใช้อารมณ์คิดอย่างเดียวก็แค่วปจารชานถ้าใช้อารมณ์เพ่งที่ภาวนาแบบนั้นจิตจับภาพเป็นเพ่งเพื่อก็เป็นแบบกะสินไปอย่างนี้จะเข้าถึงชานมันก็เป็นของไม่หนักเพราะมันเป็นทางของชานแล้วก็มีบางอาจจะมีบางท่านบอกถ้าเล่นชานเป็นหลงชานเท่าว่ายังไงก็ต้องตอบว่าก็ตามใจนะสิ ถ้้อยากจะหลงก็เชิญหลงไปไม่ได้สอนให้หลงเพราะ้วยว่ากําลังจิตถ้าเข้าถึงฌานสมาบัติกําลังจิตมีความเข้มแข็งในเมื่อกําลังจิตของเรามีความเข้มแข็งดีนี่ปัญญามันก็เกิดได้บอกแล้วว่าฌานสี่มีปัญญาเฉียบแหลมสามารถจะตัดกิเลสให้เป็นสมุทเธตบาหานได้ง่าย ความจริงกําลังของพรโสนดาตสิกิทาคานี่เราใช้กันแท้แค่ชานหนึ่งและชานสองก็ได้ถ้าจะถึงอนาคามีก็ต้องเป็นชานสี่ในการเจริญสุปสัญญานี่ก็เป็นทางเข้าสู่ความเป็นพระอนาคามี ในเมื่อเราจะเข้าสู่เป็นพระอนาคามีได้ก็ต้องอาศัยฌานสี่เป็นสําคัญเพราะแปรที่จิต <c oughs> ถึงแม้ว่าจะเป็นสุขวิปัสสโกก็ต้องเข้าถึงฌานสี่ถ้าเข้าไม่ถึงฌานสี่จิตมันก็ไม่สามารถจะตัดไอ้กามฉันทะตัวนี้ได้เพราะความเข้มแข็งมันไม่พอดังนั้นเมื่อเราจะเราเจริญในอสุภกรรมฐานเราก็จะรอทําไม เมื่อจับไปเอาสัสัญญาคือมีความรู้ว่าเป็นของมัสะอาดก็จับอารมณ์ให้เป็นฌานไปเสียเลยลองดูกันนะผมรับรองผลแต่ว่ารับรองแต่เฉพาะแต่คนที่เอาจริงเท่านั้นทนคนที่ไม่มีใจจริงแล้วก็ไม่มีอะไรเป็นผลมันต้องจริงต้องกล้าต้องไม่กลัวตาย ต้องคิดไว้เสมอว่าถ้าเราอย่าตายเพราะใสในการในขณะที่เราสร้างความดีคนที่อย่าพึงได้ในเวลาที่เราตายนี้อย่างเลวที่สุดเราก็เป็นเทวดาถ้าไม่เนนเพราะถ้าจิตเป็นฌานเราก็เป็นพรหมถ้ามีกำลังเหนือไปจากนั้นเราก็ไปพระนิพพานโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาสุปกรรมฐาน พิจรารณาตามแนวที่องค์สมเด็จพระพิชิตธมานสอนคราวที่นางสิริมาตายก็อยู่กันไม่ไกลคัดเศหน้าหนึ่งเท่านั้นเองท่านก็เป็นอราหันต์กันได้และก็ไม่เป็นอรหันต์องค์เดียวแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมสนใจพระองค์นั้นคิดว่าพระองค์อื่นก็ดีชาวบ้านก็ดี ที่เขาคิดว่าต้องการนางสิริมาเป็นคู่ครองนะคงจะหายากคนที่ยืนมุงในที่นั้น <c oughs> เพราะว่าเขารู้ว่าหญิงคนนี้เป็นโสเพณีคำว่าโสเพณีแปลว่าหญิงงามเมืองแต่ผมขอแปลใหม่โสเพณีแปลว่ามีสามีไม่จํากัดอย่างนี้ดีไหมดีแล้วไม่ดีก็ช่าง ถ้อยคำของผมท่านจงอย่าจำไปใช้คนอื่นคนนักผมชอบแปลอะไรอะไรให้มันเข้าใจง่าย,ายๆเเฉยเฉยแต่เท่าความหมายแล้วเป็นอย่างนั้นถ้าตามศัพท์ท่านแปลว่าหญิงผู้อย่างพนาครให้งามหรือว่าแปลโดยอัดก็แปลว่าหญิงงามเมืองหญิงที่ทำเมืองให้งามนั่นเอง ตอนนี้ผมก็แปลของผมสมัยว่าโสเพณีเป็นหญิงที่มีสามีไม่จํากัดคนนี้มีสามีไม่จํากัดเนี่ยใครเขาอยากเอาไปเป็นสัญญาเขาบ้างไม่มีจะมีก็น้อยเต็มทีแต่ก็ว่าไม่ได้แต่ได้ว่าสําหรับพระองค์นั้นท่านตั้งจิตตั้งตั้งใจจริงๆท่านรักเสียจริง,รงๆแต่ว่าพอไม่เห็นยอดหญิงศรีมาของท่าน มีความเน่าอย่างนั้นความรักก็สลายตัวเห็นเป็นสภาพที่น่าเกลียดน่ากลัวไม่น่าประคับประคองผมเข้าใจว่าเวลานั้นแม้แต่มองท่านก็มองไม่เต็มตาไม่เหมือนยามที่ร,รักมีความปรารถนาตามันโตวเวลามองกัน <c oughs> แล้วพุทธาวากาที่ท่านมองขณะนั้นเห็นยังต้องตาเล็ก พรมันเน่าแบบนั้นนี่กลิ่นเหม็นโชว์แบบนั้นไม่ไหวแล้วนี่แนวที่องค์สมเด็จพระไปที่แก้วทรงสอนแบบนี้ต้องจำจำไว้คิดอย่างนี้เพอท่านพิจารณาไปองค์สมเด็จไปจอมไทยก็บอกว่านอกจากเน่าและร่างกายมันไปอันอนี้จังนะเป็นของไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์แต่เราไปยึดถือมันมันเป็นอนัตตานะมันจหลายตัวไปในที่สุดเราบังคับมันไม่ได้เธอทั้งหลายจงหย่ออย่าสนใจในร่างกายของตนเองอย่าสนใจในร่างกายของบุคคลอื่นและอย่าสนใจในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกทั้งหมดนี่เป็นพ้อยคำที่อมสมเด็จพระบรมสุคตสอนไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตร เพียงเท่านี้ท่านได้ก่อได้สมเร็จอนาตผลอาสุปกรมาฐานไม่ใช่ทําให้เป็นแค่พระอนาคามีพิจารณาอย่างเดียวเพียงเท่านี้ก็เป็นอรหันได้ก็เป็นกันได้แล้วนี่วันนั้นเขาเป็นกันตั้งเยอะแยะวันที่พระพุทธเจ้าไปดูนางสิริมาทักว่าเราไม่ประมาทยึดคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมมโลคก,กนาดไว้เราก็ได้เช่นนั้นเหมือนกัน สำหรับวันนี้พระบรรดาพโยคาววจ,จรทุกท่านดูเหมือนว่าผมพูดจะพูดเร็วไปเพราะของมากถ้าฟังไม่ทนไหนก็ย้อนไปย้อนมาก,ก็แล้วกันคัดเศษมีอยู่ขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูจงบรรพ้เข้าถึงมรรคผลตามที่ตนตาสนาทุกท่านสวัสดี